ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ เลขวิ่งเม็ดเดียวนะครับ เลขหลุดลับหลังเที่ยงนะครับ ในงวดวันที่ 10 นะครับ มิถุนายนนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ กับเลขหลังเที่ยงนะครับ เลขลับหลุดมานะครับ ที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขที่ผมได้มานะครับ ในงวดวันที่ 10 นะครับ มิถุนายนนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ ได้เลข 7 นะครับ ที่ได้มานะครับ หลังเที่ยงนะครับ เด่น 7 นะครับ วิ่ง 7 นะครับ รูด 7 นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ 7 ก็จะมี 71 นะครับ 78 นะครับ 73 นะครับ 74 นะครับ สำหรับเด่น 7 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็รูดเลยนะครับ แอดมินก็เจาะให้ 4 คู่นะครับ ชื่นชอบตัวไหนนะครับ ก็เอาไปชมเลยนะครับสำหรับสายรูดสายวิ่งวิ่ง 7 รูด 7 นะครับ สำหรับตัวฟันนะครับก็จะอยู่ที่ 9 กับ 0 นะครับ ก็จะมี 59 นะครับ 39 นะครับ ตัวฟันนะครับ สำหรับ 0 ก็จะมี 03 แล้วก็ 07 นะครับ สำหรับฟันนะ0นะครับ สำหรับเบิ้ลก็จะมี 77 นะครับ 99 นะครับ 00 นะครับ 3 คู่นะครับ สำหรับชุด 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 971 นะครับ 978 นะครับ 073 นะครับ สำหรับตัวเลขชุด 3 ตัวนะครับ ในงวดวันที่ 10 นะครับ มิถุนายนนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ กับตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจแอดมินนะครับคิมพารวยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมพารวยก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับ มีความสุขนะครับเฮงๆปังๆนะครับ วันนี้ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ มีความโชคดีทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ